สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะว่าผมก๊อฟให้สินวัฒน์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กับ Mercedes-Benz E 350e นะครับผมเป็น Plug-in Hybrid นะฮะก็เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็มีการเสียบปลั๊กชาร์จแบตด้วยนะครับผมเหมือนไอ้คันคลิปที่แล้วเลยนะคลิปที่แล้วคือ BMW วันนี้เรามากับ Mercedes-Benz นั่นเองนะครับผมอันนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าออปชันฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยดีมากๆเกินราคาไปเยอะเลยนะผมในส่วนของภายนอกนะผมก็ให้ความหรูหราภายในก็ให้ความพรีเมียมนะฮะแล้วก็มีเทคโนโลยีสมัยใหม่แทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะผมเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนั้นนะผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายนอกภายในเจ้าคันนี้กันครับติดตามรับชมมันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามความหรูหราความพรีเมียมของรถยนต์คันนี้นะฮะเรามาฟังราคาก่อนนะผมคันนี้ Mercedes-Benz E 350e Plug-in Hybrid รุ่น Exclusive นะครับผมเป็นโมเดล W213 นะครับผมก็เป็นโมเดลใหม่แล้วนะฮะก็จะได้ความหรูหราได้ความไฮเทคหลาย ๆ อย่างเข้ามานะครับผมปีของเขาคือปี 2017 แต่จดทะเบียนนะครับผมปี 2019 นี่ตามหน้าป้ายราคาเลยนะฮะเดี๋ยวพาชมกันนะครับผม 2017 นะครับผมคือปีโมเดลของเขาเจ้าของเดิมเขาลากจดนะฮะ2ปีมาจดมีนาปี 62คันนี้ก็คือต้องแจ้งก่อนนะปี 2017 ประกันศูนย์หมดแล้วนะฮะประกันศูนย์ของเขาเนี่ยหมดเดือนมกราคมปีนี้หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลกันนะครับเลขไมล์ของคันนี้นะผม 52,000 กิโลเลขไมล์ที่ใช้งานไปนะ 52,000 กิโลรถปี 2017 ตอนนี้ปี 2021 นะครับผมรถ 4 ปีวิ่ง 50,000 วิ่งน้อยมากๆนะครับผมราคานะผมปกติหน้าป้ายอยู่ที่ 2,149,000 บาทนะครับผมอันนี้คือราคาหน้าป้ายนะครับผมณปัจจุบันนี้แต่สำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้นะครับผมท่านใดที่ดูคลิปนี้ลดให้ทันที 150,000 บาทนะครับผม จากราคา 2,149,000 ลดไป 150,000 บาทก็จะเหลือ 1,999,000 บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะฮะท่านใดที่หาเบนซ์ราคาไม่ถึง2ล้านเลขไมล์น้อยๆปีใหม่ๆวันนี้มาแล้วนะผมราคาพิเศษกันไปเลยนะผมเฮียบอกลดไปเลยนะฮะฉลองไอ้ที่ก๊อปมันรักษาโรคหัวใจมานะครับผมลดไปเลย 150,000 บาทนะครับผมสำหรับคันนี้นะทีนี้เรามาดูออปชั่นภายนอกกันต่อนะฮะเริ่มจากที่ด้านหน้านะผมด้านหน้าความไฮเทคของเขาเนี่ยล้นเหลือมากๆไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ Multi Beam LED นะครับผมเป็นไฟหน้าอัจฉริยะเป็น Adaptive LED นั่นแหละนะฮะก็จะเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยปรับสูงต่ำให้อัตโนมัตินะผมหลบแสงรถที่สวนมาให้อัตโนมัติเป็นไฟแบบขยับได้นะครับผมเป็น LED สว่างไสวมากๆส่องได้ไกลประมาณ 500 เมตรนะถ้าเป็นไฟสูงนะแต่ถ้าเป็นไฟต่ำก็ให้ความสว่างไสวนะผมนะอันนี้ดีมากๆเลยนะครับผมมี parking sensor รอบคันนะครับคันนี้มี parking sensor ให้รอบคันเนื่องมาจากว่าเขามีระบบ Parking Pilot นั่นคือถอยเข้าซองอัตโนมัตินะครับผมมีระบบถอยเข้าซองอัตโนมัติด้วยคุณไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะเข้าซองลำบากลำบนอะไรคันนี้เขาถอยให้เองเลยนะครับผมมีมาให้นะฮะเป็นระบบที่ช่วยเหลือการขับขี่ดีมากๆนะครับผมและยังไม่หมดมีกล้อง 360 องศานะครับผมมีกล้องด้านหน้า กล้องด้านข้าง และกล้องด้านหลังนะครับผมเป็นกล้องรอบคันเลยเวลาเราใช้งานก็จะเหมือนมีนกบินอยู่บนหลังคามองลงมานะครับผมเพิ่มความปลอดภัยกับผู้ใช้งานอีกมีเรดาร์ด้านหน้านะผมเรดาร์กะระยะรถคันด้านหน้านะผมแน่นอนว่ามาพร้อม Adaptive Cruise Control นะครับผมมีการชะลอรถให้นะครับผมมีกล้องตรวจจับเลนให้ด้วยนะครับผมการเราออกนอกเลนการเราเผลอเลยแบบว่าพวงมาลัยเอียงนะครับผมขับทางตรงอยู่แต่รถเอียงไปอย่างเงี้ยนะก็มีระบบแจ้งเตือนนะผมให้อยู่ในเลนนะฮะดีมากๆเลยนะครับผมการตกแต่งด้านหน้าก็จะเป็น Exclusive นะครับจะเป็นแพ็กเกจ Exclusive ก็เน้นความหรูหราเน้นความไฮโซนะผมกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็มีโลโก้ หงอนนะฮะ Mercedes-Benz อยู่ด้านบนฝากระโปรงนั่นเองนะครับผมนี่คือด้านหน้านะเยอะไหมออปชั่นเยอะมากๆนะครับผมเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับในส่วนของด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด 19 นิ้วนะฮะเป็นล้อแม็กขนาด 19 นิ้วมาพร้อมยาง run flat นะครับผมเป็นยางนิรภัยเนาะ เป็นลาย 10 ก้านนะครับคาลิเปอร์เบรกเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมตามสไตล์ plug-in hybrid นะฮะก็จะเป็นออกแนวฟ้าๆหน่อยรักโลกนะมลพิษไม่ค่อยมีนะฮะดีมากๆเลยนะครับผมด้านข้างที่แก้มก็จะมีคำว่า plug-in hybrid ติดมานะครับนี่นะเพื่อบอกว่าคันนี้เสียบปลั๊กชาร์จแบตนะเว้ยนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะเป็นแบบ LED พร้อมระบบพับเก็บอัตโนมัติเวลาเราล็อกรถแล้วก็เวลาเราเปิดรถมันก็จะกางให้อัตโนมัติด้วยแล้วก็ด้านล่างก็จะมีกล้องนะฮะก็จะเป็นกล้องด้านข้างเนาะมือจับประตูนะครับมีระบบ keyless go หรือว่า keyless นั่นเองนะครับผมก็เพียงแค่คุณแตะปุ๊บ รถก็จะล็อกกระจกมองข้างก็จะพับนะครับแบบนี้ ดูไฮโซมากนะเวลาเราเปิดก็เอามือสวมปุ๊บรถก็จะเปิดทั้ง4บานกระจกมองข้างก็จะกางออกนะฮะเป็นแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม ดีมากๆและระบบ keyless ของเขาไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเหมือนรถญี่ปุ่น มีด้านหลังด้วยคุณสามารถแตะล็อกที่ด้านหลังได้นะครับผมกระจกมองข้างพับเก็บเหมือนกันเปิดได้ทั้ง4บานไม่จำเป็นต้องบานคนขับเท่านั้นนะฮะไฮโซหรูหรามากนี่คือในส่วนของด้านข้างนะการดีไซน์ก็จะดูแบบเรียบเนียนสวยงามโค้งมนดูหรูหรานะครับผมเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะด้านท้ายเริ่มจากที่ไฟท้ายก่อนไฟท้ายเขาจะเป็นไฟท้ายแบบ LED เป็นเส้นนำแสง fiber optic นะครับก็จะมีความหรูหราความไฮโซนะผมยามกลางวันเนี่ยมันก็จะดูสวยงามกลางคืนมันก็จะดูสว่างไสวเนาะแล้วก็ด้านท้ายที่กันชน มี นี่นะฮะที่ชาร์จไฟนะครับผมก็สามารถเอาปลั๊กเสียบชาร์จแบตได้นะฮะใช้ไฟบ้านก็ได้หรือว่าจะใช้ wall box ของตามห้างนะเซ็นทรัลเดอะมอลล์อะไรพวกนี้ก็ชาร์จได้นะผมเมื่อคุณชาร์จเต็ม0ถึง100นะฮะ0ถึง100นะเมื่อเต็มนะแบตเตอรี่เต็มคุณสามารถใช้รถคันนี้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในระยะทาง33 กิโลเมตรได้นะครับผมในความเร็วที่เขากำหนดไว้ไม่เกิน100 กิโลนะคือถ้าที่ทำงานมันใกล้ๆก็โคตรประหยัดเลยนะผมหรือว่าถ้าคุณจะใช้เป็นระบบไฮบริดนะฮะก็ประสานเชื้อเพลิงน้ำมันกับไฟฟ้าเนี่ยอัตราการสิ้นเปลืองที่เขาเคยเคลมเอาไว้ในโบชัวนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งแม่งโคตรประหยัดประหยัดกว่าอีโคคาร์อีกนะอันนี้ก็ไปลองใช้งานดูนะผมมันก็ไม่ถึงขนาดโบชัว 40 กิโลต่อลิตรหรอกมันก็จริงๆมันก็ประหยัดมาก20 กว่า30นะประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าประหยัดอยู่ดีเนาะแล้วก็ฝาท้ายของเขาเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะแต่ไม่มี kick sensor เหมือน AMG นะครับคือถ้าเป็นรุ่นท็อปอย่าง AMG เนี่ยคุณสามารถเตะเปิดได้แต่ในรุ่น Exclusive เนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอย่างเดียวไม่มีระบบ kick sensor นะครับผมก็แจ้งเป็นข้อมูลกันเนาะประมาณนี้นะประมาณนี้กันชนด้านล่างลืมบอกการตกแต่งของเขาก็จะมีเม็ด parking sensor มีปลายท่อสแตนเลสแบบฝังที่กันชนมานะครับก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว AMG แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้สปอร์ตเท่าเนาะประมาณนั้นนะฮะสีสันโดยรอบสภาพสวย เอาไปปุ๊บใช้งานได้เลยนะฮะสีสันสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันต่อครับผมว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเครื่องยนต์แรงแค่ไหนตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์ของรถยนต์คันนี้นะครับผมรถยนต์คันนี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะช่วยในการประหยัดน้ำมันช่วยเสริมพละกำลังของรถยนต์คันนี้นะฮะ แรงม้ารวมทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 286 แรงม้าส่วนแรงบิดรวมอยู่ที่ 550 นิวตันเมตรนะครับผม และรถยนต์คันนี้เนี่ยอัตราการเร่ง 0 ถึง 100 นะฮะใช้เวลาเพียงแค่ 6.2 วินาทีเท่านั้นนะครับผม เป็นรถเก๋งซีดานที่สมรรถนะดีมากๆไม่แพ้ไอ้คันก่อนหน้านี้เลยที่เราได้รีวิวไปนะครับผม BMW 330e M Sport นะฮะคันนั้นเหยียบหลังติดเบาะแล้วใช่ไหมคันนี้เหมือนกันเหยียบหลังติดเบาะเหมือนกันนะผมเพียงแต่ว่าคันนี้มันเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้าส่วน BM คลิปที่แล้วมันเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับผมก็เลือกใช้งานกันดูนะฮะมันไม่ได้ต่างกันมากคันนี้จะเน้นความประหยัดน้ำมันส่วนของ BM จะเน้นความปราดเปรียวนะแล้วก็การขับขี่ที่มันสนุกนั่นเองนะครับผมก็ลองเลือกกันดูนะในส่วนของโครงสร้างนะผมคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยเลยนะ โครงสร้างสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังนะครับผม สีภายในห้องเครื่องไม่มีการทำใหม่นะครับสภาพสวยมากฝากระโปรงเดิมคานด้านข้างเดิมคานด้านหน้าเดิมนะผมเป็นรถศูนย์ไทยนะผมก็จะมีในส่วนของตามอกติดอยู่ที่คานด้านหน้าฝั่งนี้ ก็จะเป็นรถศูนย์ไทยนะครับผมถ้าเป็นรถ grey market สังเกตง่ายๆคือมันจะไม่ค่อยมีตามอกแบบภาษาไทยหรอกนะอันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะผมด้านหน้าสภาพสวยด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับผม ด้านข้างก็สวยเหมือนกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะฮะนี่ดึงให้ดูเลยนะครับผม นี่นะสภาพสวยๆนะผมซอกประตูเดิมๆไม่มีสีไม่มีแลกเกอร์เยิ้มไม่มีการตัดต่อไม่มีการดัดเหล็กไม่มีสีโป๊ะนะฮะสภาพสวยเดิมจากโรงงานผลิตนะผมตามซอกตามมุมตามหลืบไม่มีสีนะครับ มาดูบานหลังกันต่อนะฮะนี่บานหลังนะครับผม สภาพสวยๆเลย คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะ โคตรโชคดีเลยนะครับผมหนึ่งเลยคือ มันเป็นรถที่ให้ฟังก์ชันเทียบเท่ากับตัว AMG 2 เลยราคาเป็นราคาพิเศษที่ผมพิเศษให้นะฮะราคาคันนี้อยู่ที่ 1,999,000 บาทเลขไมล์แค่ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองเลขไมล์ก็ไม่เยอะราคาก็ได้สภาพก็ดีนะครับผมคันนี้คุ้มมากๆนะครับผมอ่ะเรามาดูด้านล่างกันต่อนะฮะนี่ คือด้านท้ายเนี่ยเวลาเราดูของ Mercedes-Benz ที่เป็นรุ่น Plug-in Hybrid อะไรพวกนี้มันจะดูไม่ค่อยได้นะครับผมคือด้านล่างเนี่ยเขาจะผนึกเอาไว้เลยมันจะมีหมุดเอาไว้เห็นปะ มันจะมีหมุดติดเอาไว้ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปดึงได้นะครับผมเราก็ได้แค่แง้มๆดูอย่างนี้นะ ได้แค่แง้มๆดูทีนี้มันจะดูลำบากนะฮะวิธีการดูของผมนะ ผมก้มดูใต้ท้องรถเลยมา ก้มดูใต้ท้องรถนะฮะคือดูตรงนี้ก็มองไม่เห็นอยู่ดีแม่งปิดผนึกเอาไว้ก็ต้องมุดดูเนี่ยฮะย้อนกลับไปด้านในนะครับผม ดูเชสซีด้านล่าง ว่ามีเบี้ยวมีเอียงมีตัดต่อมีเชื่อมใหม่อะไรไหมนะครับผม มันเป็นรถยนต์เป็นรถเก๋งที่ต้องก้มดูเหมือนรถกระบะนะครับผมอันนี้ก็ชี้แจงกันตามตรงนะคันนี้ confirm เลยผมตรวจสอบแล้ว สภาพสวยมากๆนะฮะสภาพสวยมากๆเลยด้านท้ายก็ขนของได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าว่าความหรูหราเป็นยังไงนะฮะตามเลยครับ เรามาดูภายในนะผมความหรูหราของ Mercedes-Benz นะฮะก็ไม่เคยเสื่อมคลายไปไหนนะผมภายในเราเริ่มจากที่เบาะด้านหลังกันก่อนนะครับผม คือในตัวเบาะด้านหลังเนี่ยความ slope องศาของเบาะเนี่ยต้องบอกว่านั่งแล้วรู้สึกสบายมากๆนะครับผมสบายยังไง ก็คือมันโอบรัดกับลำตัวเราแต่ไม่ได้รัดมากจนทำให้เราอึดอัดพื้นที่ด้านล่างนะผมที่รองก้นรองขาเราเนี่ยก็อยู่ในระนาบที่ดีนะผมดูความ slope ของเขานะความ slope ของเขาเนี่ยทำอยู่ในองศาที่ดีมากๆคือเวลาเรานั่งจะรู้สึกว่า มันโอบรัดมันโอบกระชับดีนะผมแล้วก็นั่งเวลาเดินทางไกลๆมันไม่ได้เมื่อยมากนะตรงนี้ดีมากๆเลยแล้วก็เนื้อเบาะเนี่ยอยู่ในระดับที่ไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่ได้นุ่มเกินไปนะครับผมคือถ้านุ่มมากๆมันก็จะนั่งแล้วรู้สึกแบบมันยวบยาบเนาะแต่พอมันแข็งเกินไปก็นั่งแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใช่ไหมของ Mercedes-Benz E 350e คันนี้นะครับผม เบาะเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคเลยไม่แน่นแล้วก็ไม่ย้วยเกินไปนะผมนั่งกำลังดีนะมีที่พักแขนตรงกลางให้นะครับผมเป็นที่พักแขนพร้อมที่ใส่ของนะ นี่ก็จะมีเก๊ะใส่ของมีที่ใส่แก้วน้ำนะผมที่สามารถแยกเปิดได้ซ้ายขวาเป็นแบบใหม่ดีไซน์ใหม่นะผมตรงนี้ผมชอบนะผมเวลาเราไม่ได้ใช้งานเราใช้แค่ข้างเดียวแล้วก็เปิดแค่ข้างเดียวนะแต่ถ้าเราใช้สองข้างเราเปิดสองข้างมันเลือกได้มันยืดหยุ่นนะมันมีความยืดหยุ่นแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นบุกำมะหยี่มานะผมวางของวางโทรศัพท์มือถือมันก็กันการเป็นรอยด้วยนะครับผมเนี่ยตรงเนี้ยคือดีมากๆแต่ข้อด้อยมันก็มีนะมันคือมันดูดฝุ่นมันเก็บกักฝุ่นได้ค่อนข้างดีไงนะไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นกำมะหยี่ด้านในเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมนะถ้าไม่ใช้ก็เก็บไปนะครับเป็นที่พักแขนธรรมดาเนาะ มีแอร์ตอนที่3ให้นะผมปรับอุณหภูมิแยกได้ปรับแรงลมแยกได้จากด้านหน้าตรงนี้ดีมากๆเลยนะฮะมีช่องแอร์ตรงกลางแล้วก็ด้านข้างให้นะครับผมมีช่องแอร์ด้านข้างให้ด้วยนะนี่นะผมตอนนี้ผมเปิดแอร์แรงมากเลยเดี๋ยวขอเบาแอร์ก่อนนะครับผมอันนี้คือเบอร์1นะเสียงแอร์ก็จะเบาเงียบนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงลมเท่าไหร่เนาะนี่นะมีช่องแอร์ที่เสาให้แล้วก็ความหรูหรายังไม่หมดนะผมด้านล่างมีไฟส่องสว่างให้ด้วย นะเวลาเรากลางคืนเนี่ยเราเปิดประตูมาก็จะมีไฟ welcome เอาไว้ส่องพื้นนะฮะกันเราสะดุดอะไรพวกนี้นะแล้วก็ที่แผงประตูก็จะมีไฟ ambient light นะครับผมสามารถเปลี่ยนเฉดสีได้ซึ่งแม่งเป็นแบบ RGB เลยอะอยากเปลี่ยนเป็นสีไหนอะสีชมพูบานเย็นสีชมพูอ่อนสีเหลืองสีเขียวสีมันเปลี่ยนได้หมด นะมันเป็นชาร์ตสีแบบ Photoshop เลยเปลี่ยนได้นะผมคุณชอบสีไหนคุณเปลี่ยนได้เลยนะผมเปลี่ยนได้ละเอียดมากๆนะไฟ ambient light เนาะกลางวันเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้ากลางคืนมันจะดูสวยมากๆนะผมถ้าไม่ต้องการก็สามารถกดปิดได้นะครับผมแล้วก็การตกแต่งของเขาเนี่ย เป็นลายไม้แบบด้านนะฮะแบบเป็นแบบลายไม้โชว์เสี้ยนนะไม่ได้เก็บงานจนหมดนะมันจะเป็นแบบ texture เหมือนไม้จริงๆนะมันดูหรูหรามากๆเลยแล้วก็เป็นแบบบุนุ่ม soft touch ทั้งแผงประตูเลยอ่ะมันมีความไฮโซไปในตัวด้วยมันมีความหรูหราไปในตัวด้วยแล้วก็ผสานกับความไฮเทคด้วยนะครับผมซึ่งผมชอบนะผมชอบมากๆเลยนะครับผมมีม่านบังแดดด้านข้างให้นะฮะเป็นแบบใช้มือดึงนะครับผม ด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมกดปรับได้จากด้านหน้าเนาะสำหรับม่านบังแดดด้านหลังเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมพื้นที่ด้านหลังก็ลองดูแล้วกันนะฮะสูง 185 นั่งแล้วมีพื้นที่ศีรษะพื้นที่ขาประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าต่อครับ แล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะผมสำหรับด้านหลังมีปลั๊กไฟให้ใช้งานนะฮะก็จะมีปลั๊ก USB Type A 2 ช่องแล้วก็ Outlet 1 ช่องนะครับผมอันนี้คือเอาไว้เสียบปลั๊กชาร์จแบตนะนี่ผมลืมบอกไป เดี๋ยวไปด้านหน้าต่อครับ เมื่อเราเปิดประตูเข้ามานะครับผมคุณจะเห็นที่ชายบันไดนะฮะมันจะเป็นไฟ welcome นะครับผมเป็นคำว่า Mercedes-Benz เป็นไฟเรืองแสงซึ่งมันดูไฮโซหรูหราไฮเทคมากๆเลยนะฮะที่ชายบันไดเป็นสแตนเลสด้วยนะครับผมและเรามาดูที่เบาะนะครับผมสภาพเบาะเนี่ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยสภาพใหม่มากๆนะครับผมคือคันนี้ต้องบอกว่าเปิดประตูเข้ามาเนี่ยกลิ่นรถใหม่ยังอยู่เลยเพราะว่าเขาใช้น้ำหอม <laughs> เขาใช้น้ำหอมของรถใหม่นะครับผมกลิ่นมันก็จะเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะฮะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นรถใหม่ๆนะมันสามารถกดปิดได้ด้วยนะถ้าไม่ต้องการกลิ่นอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็จะมีน้ำหอมอยู่ที่เก๊ะตรงฝั่งที่ตากล้องนั่งอยู่นั่นแหละนะครับผมนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผมนี่น้ำหอมนะฮะคือถ้าไม่ต้องการกลิ่น Mercedes-Benz นะครับผมเรียกกลิ่น Mercedes-Benz นะผมไม่รู้มันกลิ่นอะไรนะฮะคือถ้าไม่ต้องการเนี่ยก็สามารถสั่งงานหน้าจอ command เพื่อปิดกลิ่นได้เฮ้ยแม่งแจ๋วอะมันไม่เหมือนรถรุ่นอื่นเว้ยคือรถรุ่นอื่นเนี่ยกลิ่นใหม่มันก็จะอยู่แค่ประมาณ3เดือน4เดือนนะแต่คันนี้แม่งอยู่ตลอดเวลานะครับผมจนกว่าน้ำหอมจะหมดนะแล้วสามารถเติมได้ด้วยนะอยากได้กลิ่นลาเวนเดอร์อยากได้กลิ่นอะไรก็แล้วแต่มันเติมได้แม่งดีว่ะแม่งดีผมชอบนะอ่ะทีนี้เรามาดูที่เบาะดีกว่าตัวเบาะเนี่ย เป็นเบาะปรับไฟฟ้านี่ปรับไฟฟ้านะครับปรับให้ดูนะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะฮะแล้วก็ตรง ที่รองขาของเราเนี่ยต้นขาเนี่ยสามารถปรับยืดได้นะผมตามสรีระของแต่ละท่านเลยบางท่านขายาวบางท่านขาสั้นก็ปรับได้BM เมื่อวานใช้มือนะฮะแต่วันนี้ Mercedes-Benz E-Class ใช้ไฟฟ้าปรับนะผมแล้วก็สามารถสั่งงานเบาะฝั่งคนนั่งข้างได้ด้วยจากฝั่งคนขับนะกดปุ่มให้มีไฟสถานะติดนะผมคุณก็สามารถปรับเบาะฝั่งคนนั่งข้างได้ เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะฮะตอนนี้ตากล้องมันนั่งอยู่นะผมเนี่ยผมปรับพนักพิงขึ้นมา เห็นไหมปรับหัวหมอนลงมา ก็คือไม่ต้องเอื้อมไปฝั่งซ้ายนะผมคุณสามารถปรับได้จากฝั่งขวาเลยนะฮะดีเลยดีเลยอันนี้คือบางทีเบาะแม่งบังกระจกนะฮะก็สามารถบังคับจากตรงนี้ได้เลยคือแม่งดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ไฟ ambient light ยังไม่ได้หนีไปไหนไฟ ambient light ยังอยู่นะผมมีรอบคันเลยนะ ด้านหน้าด้านข้างนะผมแล้วมันดูสวยมันดูเท่อะ มันความหรูหราอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูเท่จังเลยสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะผมกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะ ออโต้ทั้ง4บานกดครั้งเดียวแบบ one touch นะฮะกดปุ๊บแม่งลงสุดเลยเนี่ย เห็นไหมกดขึ้นอีกทีนึงอ่ะกดคลิกเดียวนะคลิกเดียวเท่านั้น แค่คลิกเดียวมันขึ้นสุดลงสุดเลยโอ้แม่งโคตรไฮเทคเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนเบาะดีกว่านะเอาขึ้นไปนั่งบนเบาะดีกว่าปึ๊บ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 ขอปิดประตูด้วย นะครับผม เมื่อเราขึ้นมานั่งบนเบาะแล้วนะครับผมสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือพวงมาลัยหน้าปัด cockpit นะฮะ cockpit ของเขาเนี่ยเป็น wide screen นะคุณจะสังเกตว่ามันจะเป็นหน้าจอ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่มันเป็นหน้าจอนะผมสองข้างเลยหน้าจอ12นิ้วแล้วก็หน้าจอ12นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ12นิ้วทั้งคู่ต่อกันเฮ้ยแม่งไฮโซอ่ะเห็นไหมมันหรูหราแล้วมันไฮเทคมากๆและไอ้หน้าจอตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมคุณอยากได้แบบคลาสสิกคุณอยากได้แบบอวกาศหรือว่าอยากได้แบบสปอร์ตเฮ้ยคุณเลือกเปลี่ยนได้เว้ยนี่เดี๋ยวทำให้ดูนี่นะฮะเห็นป่ะมันจะมีเมนูขึ้นมานะผมคุณอยากได้หน้าปัดแบบไหนอ่ะแบบสปอร์ตอ่ะกดแบบสปอร์ตไปสีมันก็จะเปลี่ยนนะฮะฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนนะครับผมอยากได้แบบคลาสสิกนี่แบบคลาสสิกนะครับผมมันก็จะออกแนวแบบบ้านๆหน่อยนะฮะหรือว่าจะได้แบบอวกาศไปเลย progressive นะ progressive เนี่ยแม่งก็ล้ำยุคล้ำสมัยไปเลยเห็นป่ะมีบอกวันที่บอกเวลาบอกนู่นนี่นั่นมันดูไฮโซมากนะครับผม แล้วแต่ชอบ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะ แต่ผมชอบแบบคลาสสิกมันก็จะดูแบบบ้านๆหน่อยเนาะหลายๆท่านก็คงจะชอบแบบผมหรือไม่ชอบแบบผมก็แล้วแต่นะครับผมก็สามารถควบคุมได้นะฮะหลายๆอย่างหลายๆสิ่งนะครับผมมันก็แสดงข้อมูลตรงหน้าจอเนี้ยมันเป็นหน้าจอที่แสดงข้อมูลได้ค่อนข้างละเอียดนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะฮะมี paddle shift ด้านหลัง คุณสามารถ shift เกียร์ได้เพราะว่าคันนี้มาพร้อมเกียร์ 9 speed นะ หรือว่าที่เรียกว่า 9G Tronic นะครับผมเป็นเกียร์ 9 speed นะฮะเกียร์ยิ่ง speed เยอะทำให้การขับขี่ของเรา smooth ขึ้นนะครับผมรอยต่อของเกียร์เวลาเปลี่ยนเกียร์จะหายไปเราก็จะแทบไม่รู้สึกเลยนะครับผมตรงนี้ข้อดีของเขาแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมมี paddle shift ให้มี multi function ให้นะครับผมคุณสามารถควบคุมนะฮะฝั่งขวาควบคุมหน้าจอตรงฝั่งคนขับนี่ไอ้ touchpad ตรงเนี้ยนะฮะควบคุมหน้าจอคนขับ ส่วน touchpad ฝั่งซ้ายนะตรงนี้ควบคุมเครื่องเล่นนะครับผม นี่นะมีระบบนำทางมีบลูทูธมี NFC มี Auto CarPlay Android Auto อะไรไม่รู้ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้ผ่าน USB ตรงนี้นี่นะครับจะมีช่องเชื่อมต่อ USB ตรงนี้นะฮะเอาไว้เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมแล้วก็ในช่องนี้เนี่ยมันจะมี Wireless Charge เนี่ยเพียงคุณเอาโทรศัพท์วางไว้ด้านในนะครับผมมันก็จะชาร์จแบตให้อัตโนมัตินี่เห็นปะมี Wireless Charge ให้ด้วยมีการเชื่อมต่อ NFC เวลาเราเอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธเวลาเราจะต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ไม่ต้องมานั่งหารายชื่อแต่ NFC ตรงนี้นะผมมันก็จะเชื่อมต่อเครื่องเล่นเลยเออแม่งดีว่ะดีว่ะไฮโซมากๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปทีละจุดดีกว่านะเมื่อกี้มันกระโดดข้ามไปกระโดดข้ามมานะพวงมาลัยเราผ่านไปแล้วนะเรามาดูที่เครื่องเล่นกันดีกว่าเครื่องเล่นของเขาเนี่ยเป็นเครื่องเล่นเมนูภาษาไทยเป็นระบบ COMAND เวอร์ชันใหม่นะครับเป็น COMAND เวอร์ชันใหม่แต่ว่าเวลาเราสั่งงานวิทยุด้วยเสียงพูดเนี่ยหรือว่า voice command อะไรพวกนี้ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะยังไม่รองรับภาษาไทยนะผมแต่เมนูต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะมันก็จะมีในส่วนของระบบนำทางนะครับวิทยุ สื่อบันเทิงต่างๆนะครับผมก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธ audio เวลาเราฟังเพลงผ่าน Spotify ผ่าน YouTube เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธนะมันก็จะอยู่ในนี้นะว่าเป็น external hard disk อะไรพวกนี้นะฮะก็อยู่ตรงนี้แหละโทรศัพท์มือถือก็เอาไว้โทรเข้าโทรออกรับสายโทรศัพท์เนาะแล้วก็การเชื่อมต่อนะ ไอการเชื่อมต่อตรงนี้มันก็จะมีในส่วนของ Mercedes-Benz App นะฮะก็จะเป็นแอปพลิเคชันของทาง Benz เขานะครับผมแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถที่จะเลือกเชื่อมต่อได้คือมันเชื่อมต่อได้หลากหลายนะผมถ้าท่านใดเคยใช้ Apple CarPlay มันก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันใช้งานง่ายเวลาเราเปิดแผนที่นำทางผ่าน Google Map มันก็จะดูแบบเสถียรนะมันจะดูไม่แบบหลงทางอะไรพวกนี้นะ อันนี้คือ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมแล้วก็ การตั้งค่ารถยนต์นะครับผม ก็จะมีในส่วนของระบบปรับอากาศไอ้ตรงนี้ที่ผมบอกว่าคุณสามารถปรับในส่วนของกลิ่นน่ะไอ้กลิ่นนั่นแหละนะครับผมไอ้กลิ่นรถใหม่นั่นน่ะกลิ่นเบนซ์น่ะเนี่ยสามารถปรับได้คุณต้องการแบบไหนอ่ะต้องการกลิ่นแรงๆต้องการกลิ่นเบาๆหรือว่าต้องการแบบค่ามาตรฐานหรือว่าปิดไปเลยนะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะตรงเนี้ยไม่ต้องการกลิ่นก็กดปิดได้นะผมแต่ผมชอบนะกลิ่นมันหอมดีผ่อนคลายดีนะผมก็เป็นการตั้งค่าการแตกตัวของไอออนประจุขั้วลบ ในการจับในส่วนของเชื้อแบคทีเรียในอากาศนะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะก็สามารถเปิดใช้งานได้มันดีมากเลยนะแล้วก็ระบบไฮบริดนะฮะอันนี้ก็เข้าใจอยู่แล้วก็คือเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นโหมด ไฮบริดอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆข้อมูลเกี่ยวกับการชาร์จไฟอะไรพวกนี้นะครับผม ลงมาเมนูที่3เนี่ย จะเป็นในส่วนของ Dynamic Select นะผมโหมดการขับขี่นะก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการโหมดการขับขี่แบบไหน Sport Comfort Eco นะฮะการตอบสนองของพวงมาลัยช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้นะครับผมคุณสามารถเลือกการตั้งค่าได้หรือว่าจะกดที่เมนูลัดตรงนี้ก็ได้นะครับผมเมนูลัดจะอยู่ตรงนี้อยู่ใน controller นะไอ controller ตรงนี้ Dynamic Select คือตรงนี้นะครับผมเวลาคุณกดเปลี่ยนโหมดเนี่ยเปลี่ยนโหมดนะมันก็จะขึ้นแบบนี้นี่คือโหมดสปอร์ตนะเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับความหนืดของโช้คพวงมาลัย แล้วก็ระบบต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบสปอร์ตจะเป็นแบบสปอร์ตหมดนะผมหรือว่าจะเป็นแบบ comfort ธรรมดานี่คือ comfort นะคือค่ามาตรฐานที่เขาตั้งค่าไว้แล้วก็ Eco นี่จะเน้นประหยัดน้ำมันนะครับผมในส่วนเครื่องยนต์จะปรับเป็น Eco เลยอัตราการเร่งอะไรมันก็จะมาช้าๆหน่อยนะครับผมและโหมดการขับขี่สูงสุดของคันนี้คือ Sport Plus Sport Plus เนี่ยคือจะเน้นอารมณ์การขับขี่แบบสปอร์ตไปเลยนะมันเป็นรถบ้านก็จริงแต่ว่าให้อารมณ์การขับขี่แบบสปอร์ตถ้าเราเลือกโหมด Sport Plus นะครับผม แล้วก็อีกโหมดหนึ่งอีกโหมดอันบนเนี่ย ก็คืออะไรอะไรไม่รู้นะครับเป็นโหมดที่เราตั้งค่าเองได้นะผมเอาไว้ตั้งค่าเองว่าเครื่องยนต์ต้องการแบบไหนช่วงล่างต้องการแบบไหนระบบบังคับเลี้ยวต้องการแบบไหนระบบการตอบสนองพวงมาลัยต้องการแบบไหนเป็นระบบที่เราตั้งค่าเองกำหนดค่าเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดของการขับขี่เนาะแล้วก็ใน controller ตรงนี้ยังมีอีกนะครับการปรับความหนืดของความนุ่มของช่วงล่างนะผมเพราะว่าคันนี้มาพร้อมช่วงล่างแบบ Airmatic เป็นช่วงล่างถุงลมนะคุณสามารถปรับช่วงล่างได้ว่าต้องการนุ่มหรือว่าต้องการแบบธรรมดานะผมเวลาเรากดเนี่ยเวลากดไปหน้าปัดตรงนี้ก็จะขึ้นมาว่ากำลังเพิ่มระดับความสูงนะครับผม มันก็จะคือเพิ่มความสูงของตัวรถให้มันซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นนุ่มขึ้นขับดีแบบขับแบบนุ่มนวลนะแต่ถ้าคุณต้องการเน้นความสปอร์ตเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิด นะผมก็ให้กดปิดไว้ตัวรถมันจะกดลงมาต่ำนะผมทำให้การขับขี่ในความเร็วสูงมันดีขึ้นไอ้แบบเมื่อกี้เอาไว้แบบขับในหมู่บ้านขับในลานจอดรถขับช้าๆขับแบบเจออะไรแล้วหลังเต่าเยอะๆอะไรพวกนี้มันจะดีนะครับผมแต่ถ้าขับแบบปกติทั่วไปถนนโล่งๆเงี้ยก็กดปิดซะนะครับผมถัดลงมาเป็นโหมดเข้าซองอัตโนมัตินะครับผม เป็นระบบ Parking Pilot นะเวลากดใช้งานก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับหาช่องว่างนะรถมันก็จะถอยเข้าซองเองนะครับผมสำหรับในโหมดนี้แล้วก็ลงมาเนี่ย เป็นโหมดไฮบริดนะครับผมคุณสามารถเลือกได้นะว่าต้องการแบบไฮบริดคือใช้งานแบบ2โหมด2แบบก็คือเครื่องยนต์กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกันนะทำงานร่วมกันนะครับผมช่วยเสริมความประหยัดน้ำมันหรือต้องการที่จะใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะคุณสามารถกดจากไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นรูปแบตเตอรี่เนี่ยได้นะครับผมเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมานะมีเนี่ย Hybrid E Mode E Save หรือว่าชาร์จนะครับผมคือไอ้โหมด E Save เนี่ยก็คือการ save แบตเตอรี่มันจะใช้เครื่องยนต์เป็นหลักนะฮะมันจะ save แบตเตอรี่เอาไว้จนกว่าเราจะปลดล็อกว่าจะใช้โหมดอื่นนะฮะถ้าเป็นโหมดชาร์จก็คือใช้เครื่องยนต์เลยนะฮะใช้เครื่องยนต์เลยไม่ใช้แบตเตอรี่เลยนะก็คือการชาร์จทำยังไงได้ให้มันชาร์จเข้าแบตเตอรี่ได้เยอะที่สุดนะโหมดชาร์จนะโหมดไฮบริดก็คืออย่างที่บอกไปมันเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้านะผมทำงานแบบไฮบริดนะผมแล้วก็ E mode เนี่ยก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์คล้ายๆกับตัว BM เมื่อวานนะฮะคล้ายๆกับตัว BM เมื่อวานมันจะใช้แบตเตอรี่แล้วก็เครื่องยนต์สลับกันไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของการเลือก การทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผม นี่คือในส่วนของ controller เป็น touchpad ด้วยนะ เนี่ยเป็น touchpad นะครับผมใช้งานง่ายๆนะฮะใช้งานไม่ยากคือเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับมันเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะอันนี้ก็คือ การควบคุมนะฮะในส่วนของหน้าจอเครื่องเล่นตรงนี้นะผมโดยผ่าน touchpad นะการตกแต่งด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นลายไม้นะครับผมคุณจะเห็นว่าเป็นลายไม้แบบด้านๆเลยแล้วก็มีไฟ ambient light สีต่างๆที่สามารถเปลี่ยนได้ระบบแอร์เป็นแบบ3โซนด้านหน้าก็แยกอุณหภูมิซ้ายขวาก็ตรงนี้ถือว่าดีนะมีนาฬิกาอนาล็อกให้แล้วก็มีเมนูลัดสำหรับวิทยุให้นะครับก็เข้าใจง่ายๆอยู่แล้วที่พักแขนตรงกลางนะครับตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการเชื่อมต่อนะในส่วนของ SD card แล้วก็ USB Type A นะ2ตำแหน่งเนาะคือด้านหลังเนี่ยก็มีให้2ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลังใช่ไหมด้านหน้าก็มีให้ในเก๊ะนี้นะผมเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์หรือว่าชาร์จอะไรก็แล้วแต่นะก็อยู่ในนี้ นะผมเป็นเก๊ะปุกำมะหยี่เหมือนเดิมนะครับผมก็ดักฝุ่นดีนี่เองนะฮะด้านบนก็มีที่ใส่แว่นตามีไฟส่องสว่างที่เป็นแบบ LED แสงสีเหลืองนะผมแสง warm light กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะฮะที่บังแดดมีไฟส่องแต่งหน้าให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะดึงแล้วก็ดึงด้านข้างแบบนี้กันแสงด้านข้างด้านหน้าก็จะมีอันเล็กๆแบบนี้นะตรงนี้ผมชอบมากนะค่ายอื่นไม่ค่อยมีนะครับผม BM ก็ไม่มีนะมีแต่เบนซ์นี่แหละที่ทำอย่างนี้ได้แล้วก็ด้านข้างเนี่ยกระจกมองข้างนะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตานะซึ่งมันสามารถปิดได้นะการตั้งค่าเนี่ยมันจะอยู่ในเมนูเนี้ยอยู่ในนี้แหละ การตั้งค่ารถยนต์นะครับผมคุณสามารถที่จะปิดไอ้ส่วนของอะไรนะ เขาเรียกมุมอับสายตามันอยู่ในระบบการช่วยเหลือตรงนี้นี่นะครับผมจุดบอด ไอ้ blind spot เนี่ยคุณสามารถปิดใช้งานได้ถ้าไม่ต้องการใช้นะครับผมแต่แนะนำว่าเปิดเถอะนะเปิดเอาไว้ทุกระบบเลยไม่ว่าจะเป็น blind spot แจ้งเตือนความเหนื่อยล้าคนขับนะฮะระบบแจ้งเตือนในการก่อนการชนด้านหน้านะครับผมแล้วเป็นระบบช่วยเบรกอะไรพวกนี้นะครับผมเปิดให้หมดมันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่เราควรจะต้องใช้งานนะก็แนะนำว่าเปิดไปนะครับผมนี่คือภายในของ E 350e Plug-in Hybrid Exclusive นะครับผมออปชันเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่ได้ต่างกับตัว AMG มากมายนักนะครับผมต่างกันที่แพ็กเกจการตกแต่งเท่านั้นเองนะภายในก็เน้นหรูหรานะผมใช้ลายไม้แทนลายคาร์บอน Kevlar ลายพวกนี้นะครับผมเบาะก็จะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะก็จะเน้นความหรูหราไปนะครับผมส่วน AMG ก็จะเน้นความสปอร์ตไปนะครับผมก็แล้วแต่เลือกนะอ่ะเดี๋ยวไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างกับเจ้ารถยนต์คันนี้นะผมพาชมภายนอกภายในไปแล้ว ฟังออปชันไปแล้วเป็นยังไงบ้างออปชันเยอะมากๆนะฮะออปชันโคตรเยอะระบบรักษาความปลอดภัยนี่คือให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆ มี Adaptive Cruise Control มี Blind Spot มีเรดาร์แจ้งเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ช่วยเบรกให้ด้วย มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆ นานา มีมาให้เยอะมากๆสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะผมแล้วก็ยังไม่ทิ้งไปไหนในส่วนของความหรูหราความพรีเมียมวัสดุการตกแต่งนะครับผมมันดูไฮโซ มันดูแพงนะฮะมันดูหรูหรามากๆนะครับผมแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งนะฮะคันนี้ราคาดีด้วยนะผมราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 2,149,000 บาท ไม่ขายนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะท่านใดที่สนใจคันนี้ราคาพิเศษไปเลยนะผมลดไปเลย 150,000 บาท เหลือเพียง 1,999,000 บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจก็ทักมาได้ที่ 0901011019 นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมและสำหรับท่านใดที่ชมคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะผมฝากนิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามก็กด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะผมสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ